ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมย์มะเหมียวครอบครัว ม.ม้านะครับ วันนี้ผมก็จะพา ไป ฮะเดินทางไป ต่อภาษีนะครับที่ ขนส่งนะครับ อำเภอรัตนบุรีนะครับ อ่าเป็นอำเภอใน จังหวัดสุรินทร์นะครับที่มี ขนส่งนะครับขนส่งมี ให้เราไปต่อภาษีหรือว่าต่อใบขับขี่ได้นะครับตอนนี้ผมก็จะเดินทางจากท่าตูมนะครับอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นี่แหละครับ เพื่อไปอำเภอรัตนบุรีซึ่ง ซึ่งมันเป็นเขต เชื่อมโยงว่าติดต่อกันซึ่งผม กับมะเหมี่ยวก็อยู่ที่อำเภอท่าตูมนะครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปที่อำเภอรัตนบุรีหรือว่า ไปที่ ขนส่งนะครับ ขนส่ง เพื่อไปต่อภาษีนะครับประจำปีของรถคันนี้แหละครับของรถคันที่ขับอยู่ตอนนี้ก็เดินทางไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงทางแยกแล้วทางแยก ออกจากท่าตูมมา จากทางแยกครับแยกตรงนี้จะ เลี้ยวขวานะครับมา รอสัญญาณไฟแดงอ่า อ่ารอสัญญาณไฟแดงแล้วก็ เลี้ยวขวาอ่ะตรงนี้โอ้โหมาถึงเขียวพอดีเลยแล้วก็ไปเลยนะครับ ขับยาวๆไปเลย ตอนนี้ก็ใช้เป็นกล้องหน้ารถนะครับ ในการบันทึกวิดีโอในครั้งนี้นะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆครับ ระยะทางนี่ ก็ประมาณสามสิบกิโลนะครับสามสิบกิโลได้ สาม สามสิบกว่ากิโลเมตรได้นะครับ ผมก็ขับไปเรื่อยๆครับ ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ดูวิวทิวทัศน์ สองข้างทางไปนะครับตอนนี้ อืมบ้านเรือนก็เนี่ย ประมาณนี้ครับข้างทางก็เป็นถนน กี่เลนเนี่ยหนึ่งสองสาม หกเลนนะครับหกเลนนะ หกเลนบ้าง ก็สี่เลนบ้างนะครับเป็นเป็นบางช่วงนะครับ เออ ก็ รถลาก็ไม่ค่อยมีนะครับรถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับก็ขับได้ไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งกันยาวๆเลยทีเดียว สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ ก็ ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับและการเดินทางก็จากท่าตูมไปอำเภอรัตนบุรีไปยังไงก็ตามในคลิปเลยครับก็ ออกจากท่าตูมก็ ถึงสัญญาณไฟ เลี้ยวขวานะครับรอสัญญาณไฟก็เลี้ยวขวา ขับยาวๆไปเลยยาวไปเลยครับตอนนี้ ก็ ดูไปครับตามทางนี้ก็จะมีนี่แหละ ถนนหนทางก็ ดูสวยงามครับดู เจริญรุ่งเรืองดีครับนี่ก็ถนนก็ ใหม่ครับแล้วก็โอเคก็ดี ก็มีเป็น เป็นหลุมเป็นบ่อแตกบ้างนะครับเพราะการใช้งานก็ต้องมีอยู่แล้วเป็นธรรมดานะครับ แต่สองข้างทางก็นี่แหละ บรรยากาศนะครับ โอ้ ตอนนี้ก็ช่วงกลางวันนะครับช่วงกลางวัน ยังไม่ถึงกลางวันในช่วง สัก สายๆสิบโมงครับ สิบโมงเช้าประมาณ สิบโมงเช้าแล้วก็ ออกเดินทางมาเพื่อจะไม่ได้ คนเยอะแต่เชื่อว่าที่สถานีขนส่งก็คงไม่เยอะครับขนส่ง ตรวจ ที่ต่อภาษีครับไม่เยอะเพราะว่าช่วงนี้ก็ ที่ต่างจังหวัดด้วยมันไม่ไม่ไม่เหมือนที่ในตามในเมืองหรือว่าตัวเมืองตัว ตัวในกรุงเทพหรือว่าในเมืองใหญ่ๆนะครับเขาจะเป็นเหมือนสาขาย่อยออกมา ก็สะดวกดีนะครับเราไม่ต้องขับรถ ไปไกลเข้าไปในเมืองในตัวเมืองสุรินทร์นะครับเราสามารถไปต่อภาษีหรือว่าต่อใบขับขี่ได้เลยที่สถานีขนส่ง รัตนบุรีครับอำเภอรัตนบุรี ที่ เป็นอำเภอเชื่อมต่อเชื่อมโยงกันระหว่าง อำเภอท่าตูมกับอำเภอรัตนบุรีนะครับก็ สามารถไปต่อที่นี่ได้เลยนะครับต่อภาษีต่อ ใบขับขี่หรือว่าทำหรือว่าจะทำใบขับขี่ต่างๆมีหมดเลยนะครับก็คือเหมือนเหมือน ขนส่ง ปกติเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศสองข้างทางนะครับก็ขับไปเรื่อยๆครับก็ต้องใช้เวลา สักพักหนึ่งเลยแหละก็ ขับยาวๆไปครับ รถก็ไม่ค่อยมีนะครับ ดูรถสองฝั่งทางนะครับสองข้างทาง สองขาไปขากลับนี่โล่งมากนะครับตอนนี้ ขับได้ชิวๆขับได้สบายๆนะครับ ไม่ต้อง แบบ กลัวรถติดเหมือนที่เรา เหมือนผมตอนผมที่อยู่ในเมืองในตัวเมือง ใหญ่นะครับอยู่กรุงเทพอยู่นนทบุรีตอนนั้นโอ้โหถ้าจะไปไหนที่ก็ต้องเผื่อเวลานะครับต้องเผื่อเวลาในการเดินทางนะครับ จะออกบ้านทีนึงก็ ติดตั้งแต่หน้าปากซอยติดตั้งแต่ ขยับรถออกถนนปุ๊บติดเลยนะครับ นอกจากถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนี้ยมันก็จะ โล่งหน่อย โล่งก็โล่งโล่งช่วงเช้านะครับแต่ช่วงบ่ายๆหรือว่าช่วงสายๆเนี่ยมันก็เริ่มติดเหมือนเดิมเพราะว่าคน ผู้คนก็เริ่มออกเริ่มออกจะไป ท่องเที่ยว เดินห้างหรือว่า ไป หาของกินนะครับเป็นธรรมดาของชีวิตคนในเมืองนะครับแต่ที่นี่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเวลาจะไปธุระหรือว่าขนส่งหรือว่าไป ไหนก็ตาม ค่อนข้างจะสะดวกในการเดินทาง ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งคือ ขับรถไม่ติดแน่นอนรถอาจจะระวังก็ระวังอย่างอื่นอย่างระวังพวกหมาพวก รถแบบว่าอาจจะแบบขับเร็วก็ก็ต้องระวังครับ ช่วงนี้ก็ เข้า บริเวณ ตัวอำเภอนะครับตัวอำเภอของอำเภอรัตนบุรีแล้วนะครับตอนนี้ก็ เข้ามาในช่วงตัวอำเภอแล้วนะครับ ก็จะแบบ รถก็ค่อนข้างจะขับได้ช้านะครับเพราะว่าการสัญจรการจราจรก็ค่อนข้างจะ เริ่มหนาแน่นเพราะว่าในตัวอำเภอก็ นะมันจะ มีการสัญจรค่อนข้างเยอะกว่า ทางที่เราขับมาปกติเมื่อกี้นะครับ ขนส่งนี่ก็คือต้องต้องขับออกไปอีกนะครับขับจากตัวอำเภอไปอีกนะครับผ่านตัวอำเภอผ่านตลาดนะครับ อ่านี่ก็ดูความ เจริญรุ่งเรืองของอำเภอรัตนบุรีไปด้วยนะครับเนี่ย สองข้างทางของสองฝั่งข้างทางนะฮะ ข้างทางก็จะมีนี่ มีร้านค้า ร้านขายฮะร้านค้าร้านขายขายของขายของนะครับ มีเนี่ย ความเจริญนะครับของอำเภอนะครับดูตัวอำเภอนะครับนี่คือบริเวณตัวอำเภอนะครับ ตัวอำเภอของอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็ เราต้องขับนะครับขับออกจากตัวอำเภอตรงนี้ไปอีกนะครับ อ่า เพื่อจะไปตรง สถานีขนส่ง อ่า อีกทีนะครับตรงนี้นี่ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นนะตลาดนะครับตลาด อำเภอรัตนะเขานะครับก็ ดูครับมีร้านค้าร้านขายมี ร้านค้า มีสองข้างทางก็นี่นะครับ ก็ดูเจริญดีครับ นี่ดูเจริญดู มีของขายเยอะแยะเลยเนี่ยบรรยากาศ ในตัวอำเภอนะครับนี่ เราก็ต้องขับช้าหน่อยนะครับ ต้องผ่านจุดๆนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ต้องไปรอที่มันจะมีแยกไฟแดงอีกทีนะครับแยกไฟแดง ตรงนี้ บริเวณแยกไฟแดง เพื่อ จะไป ตรงขนส่งนะครับ นี่ก็ ขับได้ช้าๆครับขับด้วยความ ระมัดระวัง ช่วงนี้นะครับเพราะว่า รถค่อนข้างเยอะนะครับสัญจรไปมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ขับขับไปอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไป ที่นี่สัญญาณไฟนะครับข้างหน้าก็มี เห็นไหมครับเป็นช่วง แถวขนส่งก็จะมี เห็นไหมครับ ใบทำใบขับขี่อะไรอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับป้ายเมื่อกี้ ตรงนี้เราก็จะมาหยุดที่บริเวณตรง แยกไฟแดงนะครับ ก่อนที่จะถึง ขนส่งนะครับ เรามารอที่แยกไฟแดงตรงนี้ก่อนนะครับผม โอเคครับแล้วก็มาเดินทางต่อครับหลังจากไฟเขียวแล้วนะครับแล้วก็ ขับไปอีกนิดเดียวครับขับอีกนิดเดียวเนี่ยรอครับรอตรงนี้ก็ชิดซ้ายเลย เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็เตรียมชิดซ้ายเลยครับเพื่ออ่าเลี้ยวเข้า ถนนฝั่งซ้ายมือนะครับ อีกนิดเดียวนะครับก็จะมีตรงตรงนี้จะเป็นถนน มีปั๊มน้ำมันอยู่ด้านหน้าของของถนนตรงนี้นะครับตรงถนนที่เราจะไปขนส่งนะครับ นี่เลยนี่อีกนิดเดียวครับนิดเดียว เห็นไหมครับข้างหน้าจะมีรถเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับนี่เห็นไหมปั๊มน้ำมันจะมีปั๊มน้ำมันตรงนี้ เราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้เลยถนนเส้นนี้เลยนะครับเพื่อจะไปยังขนส่งนะครับ อ่าอีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะครับ ใกล้แล้วใกล้จะถึงขนส่งแล้วนะครับ อ่าขับอีกนิดนึงครับ ก็ขับไปเรื่อยๆครับ อ่าอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวนะครับใกล้แล้ว ใกล้จะถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็ขับมาเรื่อยๆครับ ขับเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขนส่งจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือขนส่ง อำเภอรัตนบุรีจะจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับใครที่มาถึงตรงนี้แล้วก็ถือว่า ถึงแล้วแหละครับใกล้จะถึงแล้วนะก็มีที่ ตรวจตลอนะร้านตรวจตลออยู่ข้างขนส่งหน้าขนส่งเลยนะครับ ขับไปอีกนิดนึงครับผ่านตลอเสร็จ อาจจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือ ใกล้จะถึงแล้ว ส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็นเรือนจำเรือนจำนะครับ โอเคนี่เลี้ยวซ้ายเข้าเลยนะครับนี่ขนส่ง สำนักงานนะขนส่ง นี่ถึงแล้วนะครับอาคารสีม่วงๆครับถึงแล้วครับ นี่ผมก็หาที่จอดก่อนครับ หาที่จอดเพื่อไปทำการ ต่อภาษีนะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคถอยจอดก่อนถอยจอดก่อนครับตอนนี้ โอเคครับอ่าตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับเพราะผมก็มาทำการต่อภาษีนะครับพรบเรียบร้อยนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วรถยนต์นะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับอ่าท่าตูมแล้วนะครับ อ่ากลับบ้านแล้วครับท่าตูมแล้วนะครับ ก็ เดินทางกลับก็กลับทางเดิมนะครับก็ออกทางออกแล้วก็กลับทางเดิมนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อ่ะสวัสดีครับ